สวัสดีค่ะกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะคะกับการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกพบกันวันนี้ค่ะในวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ค่ะและก็สัปดาห์นี้ถึงเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะลักษณะอากาศบ้านเราจะเป็นผันพรื้มากนะพี่น้องนะก่อนอื่นค่ะเราไปติดตามชมข้อมูลกันก่อนค่ะ เริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังอ่อนนะคะก็ยังปกคลุมอยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันและก็ประเทศไทยค่ะ ทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนฟ้าคะนองได้ในระยะนี้ค่ะ ในส่วนของพายุโซนร้อนโอไม้นะคะพายุตัวนี้ค่ะอยู่ที่ประเทศจีนตะวันออกค่ะไม่มีผลกระทบต่อบ้านเราแต่อย่างใดค่ะพี่น้องค่ะ มาเล่นที่บ้านเราค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะดังที่ได้บอกไว้แล้วค่ะก็ยังคงปกคลุมอยู่ในบริเวณของทะเลอันดามันค่ะภาคใต้และก็อ่าวไทยนะคะ ทำให้ค่ะในระยะนี้นะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราค่ะ มีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่แล้วส่วนมากค่ะพี่น้องค่ะฝนจะมาถึงบ้านเรานะในช่วงวันบ่ายๆถึงค่ำค่ะ มาเล่บัตรไทยดาวเทียมกันบ้างค่ะวันนี้นะคะตอนปกคลุมเมฆค่ะในบริเวณของทะเลอันดามันตอนบนค่ะแล้วก็บริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ เล่ดาวเทียมกันแล้วก็มาเรเรด้าค่ะเรดาร์ชุมพรที่เวลาตีเก้านะคะวันนี้ค่ะมีการตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะ ในบริเวณของทะเลอันดามันค่ะแล้วก็ที่ประเทศพม่านะคะบริเวณจังหวัดระนองเนี่ยค่ะพี่น้องคะ จังหวัดพังงาค่ะคาดว่ากลุ่มฝนบนนี้นะคะจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในพื้นที่ต่อไปค่ะ ทีนี้ก็มาเรเรดาร์สทิงพราค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะวันนี้ค่ะตอนปกคลุมฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะคะ ในบริเวณของทะเลอันดามันค่ะพี่น้องคะกลุ่มฝนบนนี้นะคะมีแนวโน้มนะคะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกอย่างช้าๆนะคะเข้าปกคลุมในพื้นที่ต่อไปค่ะแต่ว่าเมื่อถึงชายฝั่งนะคะพี่น้องคะก็จะมีกำลังอ่อนลงนะ เอาละค่ะทีนี้ก็มาเล่นรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะอุณหภูมิสูงสุดเล็กว่านะคะ วัดได้ค่ะ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้นะคะ วัดได้ค่ะ ยี่สิบสองจุดหก องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอสะเดาจังหวัด Songkhla ค่ะ ทีนี้ก็มาเลยปริมาณฝนกันค่ะรายงานฝนอ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเรียกว่านะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเราก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ สีเขียวค่ะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะพี่น้องค่ะสีเหลืองนะเป็นฝนปานกลางค่ะวัดได้มาที่สุดค่ะ สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรนะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เล่นข้อมูลกันแล้วนะเราก็มาเลยการพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ค่ะดังที่บอกไว้แล้วนะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับปกคลุมอยู่ในพื้นที่ของบ้านเรานะคะทำให้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะคะ และก็ย้ำกันอีกที่ค่ะฝนจะมาถึงบ้านเรานะส่วนมากอยู่ในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ โดยที่วันนี้ค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนไปถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะพี่น้องคะเป็นสีส้มหมดเลยค่ะ คือมีฝนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะลมนะคะก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทีนี้กันมาเลยค่ะมาอุณหภูมิกันบ้างค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะคะ ก็มาเลยคลื่นกันต่อค่ะดังที่ได้บอกกันแล้วก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทำให้คลื่นค่ะ วันนี้นะทางอ่าวไทยตอนบนค่ะแล้วก็อ่าวไทยตอนล่างนะคะห่างฝั่งค่ะคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะพี่น้องคะ ถ้ามีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะเราไม่ได้ห้ามไรค่ะ ออกเรือได้ตามปกติเลยค่ะ ทีนี้ก็มาแลกกันค่ะไม่สภาวะอากาศตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ค่ะให้ฝนอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแต่ว่าตอนเช้านะคะวันที่ยี่สิบห้าจนไปถึงวันที่ยี่สิบแปดค่ะพี่น้องค่ะฝนจะเพิ่มขึ้นนะคะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สามสิบนะฝนก็จะลดลงเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ มาเลยภาคใต้ฝั่งตอนล่างกันบ้างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจนไปถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ วันนี้เช่นกันค่ะให้ไว้ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะ ต่อเช้าค่ะต่อรื่นนะยี่สิบห้า ยี่สิบหกค่ะพี่น้องค่ะฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ แต่ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะจนไปถึงวันที่สามสิบเลยค่ะปลายสัปดาห์ค่ะฝนก็จะลดลงนะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะใครขอจบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศไว้เพียงแค่นี้นะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องคนไหนที่จะ โทรมาสอบถามสภาอากาศที่ค่ะได้ค่ะที่เบอร์ศูนย์ เจ็ด สี่นะ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ค่ะแล้วก็พบกันใหม่ต่อเช้าแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน